เช้านี้นะครับ เดี๋ยวเอากล้วยมาให้หมูนะครับผม พอดีว่าต้นกล้วยนะครับหักลงนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ผมก็เลยตัดมาให้หมูนะครับ เป็นอาหารเสริมหมูช่วงเช้านะครับ ผมวันนี้นะครับ นี่นะครับผม ไม่ต้องสับนะครับ ไม่ต้องสับเลยนะครับ ให้เขากินเองนะครับ ผม ให้เขาได้ฉีกกินเองนะครับ พวกนี้นะครับชอบนะครับ นี่นะครับ ชอบฉีกกินเองนะครับ นี่ดูนะครับผม นี่คือหมูแฮมเชียร์นะครับ เป็นหมูแฮมเชียร์นะครับผม เลือดร้อยนะครับ บรรยากาศนะครับช่วงเช้านะครับ ชุ่มชื้นนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้นะครับ โอ้โห